สวัสดีครับวันนี้ เสาร์วันที่ 13 เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2563 ครับ เป็นเดือน มหามงคลครับ นะครับเดือนแห่งมหามงคล เฉลิมฉลองวันแม่ของวันที่ผ่านมานะครับ เอามื้อนี้ก็อยู่กับช่อง Boy and Newton คือเก่าครับมื้อนี้ครับ จะพามาเบิ่งครับวิธีเทคนิคการจับสัด ในสุกร สาวครับผม สุกรสาวหมายความว่า สุกรที่เฮาเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ ไว้นะครับยังบ่เคยผ่านการอุ้มท้องมานะครับ เป็นสาวใหม่ๆซิ่งๆนะครับเขาเอิ้นสุกรสาวนะครับ อันสุกรที่ผ่านการอุ้มท้องมาแล้วเขาเอิ้นสุกรนางนะครับจะเป็นซับนะครับเนาะ หัวคลิปมือนี้ครับผม <coughs> นี่ครับ อันนี้เป็นสุกรสาวครับที่เลี้ยงไว้นะครับ อายุกับประมาณ1 ปี เอ้ยไม่ใช่8 เดือนครับ8 เดือนคลอดเดือน มกราคมนะครับน้ำหนักอยู่ประมาณ100 โลครับ มื้อนี้ครับ จะพามาเบิ่งครับ ระยะเริ่มแรกในการ ติดสัดของสุกรครับ ผู้บ่ชำนาญก็จะสังเกตบ่เห็นเนาะผมก็บ่ชำนาญหรอกครับ แต่เห็นว่ามื้อนี้ครับ ให้เบิ่งสุกรตัวนี้ครับ อวัยวะเขาเริ่มที่จะ มีลักษณะการแดงขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ เบิ่งพฤติกรรมนำเด้อครับเด้อการลุกลี้ลุกลนนะครับมีเสียงฮ้องกัดขอกกัดไม้ ก็แสดงว่ากำลังจะเริ่มติดสัดครับเริ่มแรกให้เบิ่งที่อวัยวะเพศก่อนครับนี่ครับ ให้เบิ่งคักๆ <laughs> ครับเริ่มจะแดงขึ้นมาเล็กน้อยครับ คาดว่าจะติดสัดในวันสองวันนี้นะครับ มื้ออื่นคันบวมคักก็นี่แสดงว่าติดสัด 100% นะครับแล้วก็คันมีน้ำเมือกไหลออกมาก็สามารถผสมได้นะครับ ในสุกรสาวครับผม หลังจากที่เราเลี้ยงมานะครับ เนื่องจากว่า เขายังบ่ทัน ได้มีการอุ้มท้องนะครับบ่ทันได้ผ่านการอุ้มท้องมานะครับ ดังนั้นนะครับ ในการ ความเป็นแม่นะครับในตัวของสุกรสาวก็ยังมีหน่อยอยู่นะครับ รวมไปถึงนะครับการ ตกของไข่นะครับของไข่ ในระบบสืบพันธุ์ก็ยังบ่ดีเท่าที่ควรนะครับ สุกรเฮาเอามาไว้เป็นแม่พันธุ์เลี้ยงไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับ ในสุกรสาวนะครับ การติดสัดนะครับ อย่างหน่อย ต้องอยู่ระหว่าง 2-3 รอบนะครับ ถึงจะเหมาะสม และสมควรที่จะ ผสมพันธุ์นะครับ ติดสัดครั้งที่หนึ่งนะครับไข่อาจจะยังบ่ตกหลายนะครับ ครั้งที่สองหรือครั้งที่สามอาจจะเหมาะสมนะครับจำนวนไข่ที่ตกอยู่ อาจจะหลายนะครับ จำนวนไข่ที่ตกนะครับหมายถึงยังครับ หมายถึง ปริมาณลูกสุกรหลังผสมนะครับหลังคลอด นะครับ การเอาผสมในการติดสัดรอบที่หนึ่งอาจจะได้ลูกสุกรอยู่ราวๆ4 ถึง 6 ตัวก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่คันเฮาผสมหลังจากที่สุกรเฮาติดสัดรอบที่2หรือรอบที่3ในสุกรสาวนะครับเฮาอาจจะได้ลูกสุกรอยู่ราวๆ9 ถึง 13 ตัวอาจจะเป็นไปได้นะครับ ดังนั้นนะครับ สุกรสาวของเฮาคันติดสัด รอบที่1บ่สมควรผสมนะครับ ต้องติดสัดรอบที่2รอบที่3เฮาจังจะผสมนะครับ เพื่อให้เกิดความคุ้มค่าเนาะบ่ให้เสียเวลานะครับใจเย็นๆนะครับบ่ต้องใจร้อนได้ผสมแน่นอนครับ แต่ระวังที่เฮาเลี้ยงเฮาต้องให้กินอาหาร ให้สมบูรณ์นะครับอย่าให้ขาดนะครับ ร่างกายเขาต้องสมบูรณ์นะครับ บ่ผอมจนเกินไปบ่อ้วนจนเกินไปนะครับ <coughs> นี่ครับ หุ่นขนาดนี้ก็กำลังพอดีครับ เนาะ ผมคิดว่า สุกรตัวนี้ กำลังเริ่มจะติดสัดแล้วล่ะครับ เนาะให้เบิ้ง นะครับวิธีการเบิ้งก็เริ่มแรกก็เบิ้งที่อวัยวะเพศเขานี่แหละครับนี่ครับอาจจะแดง แดงเป็นชมพูขึ้นมาเล็กน้อยนะครับเริ่มแล้วนะครับ มื้ออื่นวันพฤหัสวันศุกร์นะครับ อาจจะบวมขึ้นกว่านี้นะครับคันติดสัดจริงนะครับ วันเสาร์ อาจจะผสมได้นะครับก็ให้เบิ้ง ลักษณะของอวัยวะแล้วก็เบิ้งว่ามีน้ำเมือกน้ำหยังไหลออกมาน้ำบ่นะครับ นี่คือเทคนิคการจับสัด ในสุกรนะครับเนาะวิธีการเบิ้ง ส่วนอันนี้นะครับเป็นสุกรที่ ยังบ่ทันมีอาการนะครับอวัยวะเพศก็จะน้อยๆจักน้อยนะครับยังบ่ทันเด็ดปานใดนะครับ อันนี้ก็เป็นสายพันธุ์ ลาดแล่นนะครับหมูสองสายนะครับเลี้ยงไว้เป็นแม่พันธุ์ นะครับ ลักษณะคอกของผมกับเฮ็ดเป็นคอกไม้นะครับ เป็นคอกไม้ธรรมดา เลี้ยงกับนี่คลอดอยู่กับนี่นะครับ เมื่อใดที่เขาจะคลอดผมก็จะเอาซ่องคลอดมาครอบอีกเทื่อนึงนะครับเพื่อที่จะ ให้สามารถ เลี้ยงลูกสุกรให้มีคุณภาพนะครับสามารถกกไฟกกหยังได้แยกลูกแยกแม่ได้นะครับเนาะ สุกรที่ผมเลี้ยงไว้ครับทั้งหมดนี่อยู่9ตัวครับเป็นแม่พันธุ์ทั้งหมดนะครับ เน้นที่การ เพาะพันธุ์ลูกสุกรขายจำหน่ายนะครับผู้ใดสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับ เป็นลักษณะหมูแม่พันธุ์ ครับเนาะกล้ามเนื้อดีครับ ผมก็เลี้ยงสุกรมาหลายปีแล้วครับ 6-7 ปีแล้วนะครับก็ ทั้ง ประสบปัญหา ผลผลิตบ่ได้ตามเท่าที่ควรนะครับ ปัญหาหลายนะครับการเลี้ยงสุกร แต่ว่าคันผู้ใด เข้าใจ รู้วิธีการเลี้ยงก็อาจจะ บ่เกิดปัญหานะครับเนาะ ยุกยาในฟาร์มเฮาก็ต้องเตรียมไว้ให้ดีนะครับ การผสมครับ การผสมพันธุ์สุกร นะครับเราอาจจะใส่วิธีการผสมเทียมหรือผสมจริง ก็ได้นะครับเนาะคำว่าผสมจริงก็คือเอาพ่อพันธุ์สุกร มาผสมที่คอกเลยนะครับผสมเทียมก็คือใส่เดือย เทียมนะครับใส่น้ำเชื่อมบรรจุหลอดมาผสมนะครับ ความต่างก็ อาจจะบ่ต่างกันหลายนะครับ ดีบ่ดีการผสมจริง นะครับพ่อพันธุ์สุกรที่มาผสมอาจจะนำพา เชื้อโรคนะครับหรืออาจจะติดเชื้อ ในระบบสืบพันธุ์ของแม่สุกรก็ได้นะครับ การผสมเทียมกับป้องกันการติดเชื้อระหว่าง ในการผสม พันธุ์ได้นะครับดังนั้นฟาร์มผมก็เลือกใส่วิธีการผสมเทียม นะครับเป็นหลัก นะครับ ผลผลิตที่ออกมาก็ เทียบเท่ากันนะครับปริมาณลูกสุกรก็อยู่ราวๆ9 ถึง 13 ตัวนะครับก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ อันนี้เป็นแม่สุกรสาวครับ ผมก็ซื้อมาคือกันนะครับ ลูกคอกผมก็มีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งลูก พาไปเบิ้งสุกรสาวที่เพิ่งผสมไปนะครับ อันนี้เป็นอีกคอกหนึ่งครับผมเฮ็ดไว้2คอก2เหล่าครับเหล่าสุกรผม แม่นี่เพิ่งจับยาลูก จับลูกยานมออกไปนะครับหมู่บ้านนี้ อันนี้กำลังอุ้มท้องอยู่ครับ อันนี้ก็อุ้มท้องอยู่นะครับ แม่นี่อาจจะคลอดมืออื่นมือฮื้นนี่แหละครับครบกำหนดคลอดแล้วนะครับ นี่ครับเบิ้งนมเบิ้งหยังเขานะครับ นมกะพอสมควร อันนี้เป็นลูกคอกครับสองสายคือกัน นะครับพอลาดแม่แลน ตัวนี้ครับผมเพิ่งจะ ผสมไปของว่านมือก่อนนี่นะครับ ผสมเทียม อันนี้ก็ล่อผสมคือกันครับยังบ่ทันได้ติดสัด นะครับ อวัยวะเริ่มบวมนะครับอันนี้อาจจะติดสัดครับผม อันนี้คือกันครับนี่ครับเบิ้งครับเด่นชัดเลย นี่ครับ อวัยวะเพศจะแดงบวมนะครับ น่าจะติดสัดนะครับ เนี่ยครับวิธีการ จับสัตว์ในสุกรครับก่อนอื่นเฮาเบิ่งได้อย่างเดียวเลยครับเบิ่ง อวัยวะเพศของเขานะครับ จะมีลักษณะ นี่ครับ แดงชมพูเรื่อยๆจังซี่ละครับ แล้วมืออื่นมือเหื้อครับอาจจะบวมขึ้นก็นี่นะครับ เขาติดสัดแห้งนะครับ การผสมครับ <coughs> สุกรคันติดสัดบ่มีอาการรุนแรงเนี่ยมันจะสังเกตบ่ค่อยเห็นครับ เราก็ต้องค่อย จอบเบิงซ่อมเบิงนะครับเนาะ เรื่อยๆนะครับอย่าให้พลาด การติดสัดในสุกรครับจะอยู่ราวๆ 3-4 มื้อนะครับ อาการที่เด่นนะครับจะอาการที่เด่นชัด จะอยู่ราวๆ 3-4 มื้อนะครับ คันเลยเวลานี้ไปนะครับสุกรอาจจะ เริ่มเพิ่นภาษาอีสานเริ่มว่าเริ่มลงแล้วนะครับเริ่มลงแล้ว นะครับดังนั้นคันเฮา ผสม ช้าไปนะครับ โอกาสที่จะผสมติดจะมีหน่อยนะครับเนาะ นี่นะครับเบิ่งครับ ให้เบิ่งคักๆเลยครับ ครับ เริ่มแดงแล้วนะ ก็ฝากไว้ครับคลิปนี้ครับเทคนิคการ จับสัดสุกรสาวครับผมวิธีการเบิ่งนะครับหลังจากนี้เฮาก็ เบิ่งอวัยวะเพศแล้วนะครับมือสองมือไปเฮาก็เบิ่งอาการนะครับ คันอวัยวะเพศบวมแดงนะครับหลายๆคักๆเฮาก็กดหลังเบิ่งนะครับ กดหลังให้เขายืนนิ่งบ่กระดุกกระดิกบ่ติงนะครับก็แสดงว่าติดสัด 100% สามารถผสมได้นะครับมีน้ำเมือกน้ำหยังไหลออกมานะครับให้ฟ้าวผสม นะครับเนาะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับอยู่กับช่อง YouTube Boy and Newton ครับมีปัญหาอยากจะสอบถามหรือโทรมา เล่นนำกันนะครับเบอร์ 910612973 หรือเบอร์ 098 5867566 ครับ ครับผมฟาร์ม Boy and Newton ครับ ให้เบิ้งลูกสุกรจักหน่อยครับที่เก่าล่ะครับ อันนี้เป็นลูกสุกรเพิ่งจับยานมไปหมู่บ้านครับผม แม่ที่นั่นนะครับ คลอดทั้งหมด10กว่าตัวตอนนี้ก็เหลืออยู่ <laughs> 5ตัวครับ ก็สูญเสียไป ระวังกกลูกกกไข่กกไฟกกแม่อยู่ นะครับเนาะปัญหาหลายอย่างหลายแนวนะครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ